แก๊งซ่ากาฬสินธุ์สวัสดีค่ะ เห็นยายขายของอยู่แยกไฟแดงค่ะ ตามมาเบิ่งนำกันค่ะว่าเลาขายหยังแหน่ ยายขายหยังแน่น้อ
หอมกะมีอะบักส้มบักนาวบักกอกกะมีค่ะ
บักส้มบักนาวบักกอก
บักนาวบักกอกหอมกระเทียมกะมีค่ะ
ค่ะยายขายถุงเท่าไหร่ค่ะ
20 บาทค่ะ
20 บาทถุงจักบาทยาย
100ตัวค่ะ
ดี <laughs> ปาดยายคือเก่งแท้ยายอายุเท่าไหร่ค่ะ
85
ปาดคือบ่อยู่บ้าน
บ่มีกินก็อยู่บ่ได้เด้ค่ะยากจน
โอ้ยายแข็งแรงดีเนาะ
ค่ะ
อ่ะยายขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะมีแต่ความสุขความเจริญเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน
ค่ะ ค่ะยายขอบคุณหลายๆ
ให้เงินเต็มถงเต็มไทยให้รวยๆค่ะ สาธุให้รวยๆค่ะ
จ้า สาธุยายเดี๋ยวมาอุดหนุนไหมค่ะ
จ้า
จ้ายาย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 ซื้อหยังก่อนค่ะ
สมศรีนามวงค่ะ
ยายสมศรีนามบงเนาะอยู่บ้านใดก่อนค่ะ
ค่ะ น้องแวงภูปอ
บ้านหนองแวงภูปอ
น้องแวงตำบลภูปอ
อืม อืม
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ค่ะ
ค่ะ ยายมีลูกจักคนค่ะ
มีสองค่ะ
ลูกสองคน ลูกทำงานอยู่ไสค่ะ คุณยาย
เราเป็นรอยเรา
โอ
ซักว่าหมูทำงานบ่ได้ค่ะ
้ โอ้ ผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งเด้อค่ะ คุณยาย
ลูกเล่าค่ะ
อืม
ลูกน้อยๆค่ะ
โอ้ มีหลานมันเถอะ
หลานแต่ว่าลูกไผ่ เมียเราป๋าหนีไหมค่ะ
โอ้คุณยาย
ย่าได้เลี้ยงแดงๆอยู่
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวนี้อยู่ป .2ไม่ยิ่งค่ะ
อ่าเอายายหนูให้ซื้อขนมอีก100เด้อยายเด้อ
ค่ะ
อ่ะหนูให้ซื้อขนมอีก100เด้อ
ความสุขความเจริญเด้ออย่าทุกข์อย่าจนให้รวยๆเงิน
ค่ะยาย ค่ะยายขอบคุณค่ะ
เดือนไหลเขาคือน้ำนี่เด้อสาธุให้รวยๆค่ะ
ค่ะ ยายกินข้าวแล้วบ่ค่ะ
กินแล้วค่ะ
อืมห่อมาพร้อมบ่เรื่องไหน
อันเพิ่นเอาให้ซื้อของค่ะ
โอ
ซื้อคน้ขายของ
ยายขี่รถหยังมานี่
รถนักเรียนจ้ะ
โอ้ มาแต่มื้อเช้านี่ติ
มาวางนักเรียนขึ้นห้องอะค่ะ
โอ้ มาพร้อมนักเรียนเลย
พร้อมนักเรียนค่ะ
เมื่อยามใดบัดนี้
เลิกแล้วค่ะ
ก็รถคันเก่านั่นล่ะถ้าขี่รถคันเก่านั่นพร้อมกับพร้อมนักเรียน
ค่ะ เลิกโรงเรียนละค่ะ
โอ้ ยายเป็นเด็กน้อยนักเรียนตัวนี้
จ้าไปเป็นนักเรียนค่ะ
<laughs>
จ้า
จ้าจ้ายายขอบคุณหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ คุณยายเราขายอยู่ตรงแยกไฟแดงทางไปเรือนจำ เราจะขายอยู่แยกนี้ตลอดนี่ แดดแดดบางแน่แล้วยางตากแดด เบิดเมื่อ ของอยู่ในกระตาเต็มเลยค่ะ มีบักนาวบักกอก กระเทียม ที่เรามาขายค่ะ ผู้น้อยๆอายุ85 ปีค่ะ ฝากอุดหนุนคุณยายแหน่เด้อค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมา ได้ขายแล้วถุงหนึ่ง ยายลาวบักนาว บักกอก กระเทียมมาขายค่ะ นี่ ได้ขายอีกแล้วถุงหนึ่ง อ๋อ อันนี้บ่ได้ขาย เพิ่นลิโตนค่ะ พี่น้อง สัญจรไปมาเพิ่นลิโตน ก็เลยให้ยาย รถคันแรกน่าจะบ่ได้ขายคือกันค่ะ แต่เพิ่นให้เงิน คันที่สองก็ให้เงินค่ะ เพิ่นบ่เอาของนำยาย ค่ะ นี่ แล้วก็จะขายอยู่นี่ตลอดค่ะ พอได้ขายอยู่เนาะ จ้า จ้า เบิ่งรถดีๆ เด้อยายเด้อ จ้า ไปแล้วคุณยาย แดดค่ะ มื้อนี้แดดฮ้อนๆ บักกอกห้าถุงค่ะ ได้บักกอกห้าถุง ซอยคุณยายห้าถุงค่ะ ถุงละ 20 บาท ห้าถุง 200 เอา <laughs> ปะปะ กลับบ้านค่ะ